ต้องลำบาก ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเสียใจ
พิธีกรล่ะตอนนี้อืมเป็นไงบ้าง
ครับ ยากมากเลยอ่ะไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะ
เออเออเออ เออ
อืม
เพิ่งเห็นมิวพูดเขาว่าไม่ค่อยถนัดนะ
ใช่เพราะว่าคือผมมาเป็นเป็นคนที่อ่ะถ้าถ้านั่งชวนคุยอย่างเงี้ยได้ถ้าจะเป็นช่วงถามตอบอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างโอเคครับผมแต่ว่าเวลาแบบเปิดเข้ารายการปิดรายการมันจะมีจังหวะที่ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากๆแบบส่งเข้ามองกล้องนี้ตัดมาเข้ามองกล้องนี้ต่อพูดต้องอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นมันเป็นแบบเป็นคิวคิวคิวไปหมดเลย
เออ อ่า อืม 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 อืม
แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบทำอะไรตามใจ <laughs> ก็เลยก็เลยค่อนข้างแบบต้องต้องฝึกเยอะมากๆครับผม
อืม
ช่วงแรกๆก็โอ้โหโดนคอมเมนต์มาเยอะมากๆว่าต้องปรับปรุงยังไงบ้าง
อืม อืม
ก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดว่าเอาคอมเมนต์มาดูแล้วก็ลองพัฒนาให้ดูเป็นแบบเราดูว่าตัวเราเนี้ยเราสามารถปรับไปได้ขนาดไหนให้
อืม อืม
ให้ ตรงตามที่เขาชอบด้วยแล้วก็ยังเป็นตัวเราอยู่ด้วยครับผม
อืมเล่า moment แรกในการแบบขึ้น stage ครั้งแรกแบบเป็นพิธีกรได้ไหมมันแบบมันมีแบบอะไรแบบสั่นหรืออะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่า
<laughs> ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นจริงๆครับผม
ตื่น ตื่นเต้นว่าอืม อืม
แล้วก็แบบตาก็ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดีแล้วปากก็ต้องพูดด้วยแล้วก็แบบ
อืมอืม อืม
มันมันมันไม่เหมือนเวลาที่เราเป็นคนถูกสัมภาษณ์
อ่า
ที่เราก็ตอบความเป็นตัวเราเนี่ยแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นคนที่ต้องถ่ายทอดแทนต้องถ่ายทอดเป็นคนบอกคิวคนอื่นเป็นคน
อืม
run คิวคนอื่น
อืมอืม
ก็เลยรู้เลยว่าพิธีกรน่ะยากมากจริงๆอืม
อืม
คนที่พิธีกรนี้ทำพิธีกรนี่แบบสุดยอดมากๆเลย
เหรออืมอืมอืมมีมีแบบคิดคำถามในหัวไม่ออกไหมแบงค์ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม ยากอะ มีมีเหมือนกันครับผมแต่ว่าเขาก็จะมี
อืม
cue card บางบางส่วนเหมือนกันว่าถามประเด็นประเด็นนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้นะแต่ว่าเรื่องแบบเรื่อง
อ่า อืม
dead air ก็มี
อืมอืม
ยากยากมาก
อืมแต่มันต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนาะเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
อืมแต่ทำแล้วชอบไหม
ก็เอาจริงๆตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าดีดีขึ้นเลยครับผมช่วงแรกๆก็จะแบบเฮ้ยมันดูแบบยากจังเลยนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็
อ่า อืม
แล้วก็ก็ดีขึ้นเราเราก็ คือเราเราเรารู้สึกดีที่เวลาที่เหมือนได้ไปถามศิลปิน
อืมอืม
แล้วก็เหมือนได้ช่วยเขาโปรโมตตัวเขาเองด้วยได้แบบช่วยทำให้เขาเนี่ยได้แสดงความเป็นตัวเอง
อืม อืม
ได้แชร์เรื่องราวที่บางทีอาจจะไม่ได้พูดบ่อยๆ
อืม
หรือว่าได้แชร์มุมมองของเขาได้แชร์ผลงานใหม่ของเขาอะไรพวกนี้ก็รู้สึกดีนะครับผม
อืมอืมเพราะหลายคนก็รู้จักศิลปินบางคนจากรายการแล้วก็แบบไปตามฟังเพลงอะไรเงี้ยก็มีอืม
ใช่ครับผมก็ดีมากๆเลย
เออดีเนาะแบบมีรายการแบบนี้ในประเทศ
ใช่ครับผม
อืม
ก็คิดว่าถ้ามีรายการแบบนี้อีกก็น่าจะดีมากๆเลย
อืมเนาะให้แบบเวทีแบบให้ศิลปินได้โชว์ของนั่นนี่
ใช่แล้วก็เนี่ยจุดจุดจุดประสงค์ที่รับเลยอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้ด้วยครับเรื่องการที่มีพื้นที่ในการโชว์เพราะว่า
อ่า อืม
ตอนนี้เนี่ยอ่าเรื่องโควิดปุ๊บ
อืม
ที่โชว์ก็ยิ่งน้อยลงแล้วไปโชว์อะไรก็ยากขึ้นแล้วพอมีรายการเนี้ยมันทำให้ศิลปินมีพื้นที่ในการโชว์เวลาที่เขาปล่อยเพลงใหม่มาก็มีพื้นที่ในการโชว์ให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยเพลงใหม่เป็นอย่างนี้นะหรือว่าเป็นการเพอเป็นการ
อืมอืมอืม อืม อืม
perform stage ที่อาจจะแตกต่างไปจากเดิมมีการ
อืม
collab กันระหว่างศิลปิน
อืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องเดบิวต์
อืม
วงใหม่ที่เดบิวต์อ่ะยิ่งหนักเลยคือเขามีพื้นที่ในการโชว์น้อยมากๆแล้วตัวรายการเนี้ยเป็นเป็นรายการที่ให้
อืม
วงใหม่ๆได้ได้มาโชว์ได้มาขายของของตัวเองด้วยครับ
อืมตัวเราเองเราได้อะไรจากรายการนี้บ้าง
ก็เนี่ยก็ได้งาน <laughs> แน่นอนก็ก็ได้รู้จักศิลปินมากขึ้นด้วยแล้วก็ได้ contact เข้ามา <laughs> แล้วก็ได้ฝึกการเป็นพิธีกรครับผมแล้วก็ที่ชัดเลยคือได้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพมากๆ
อืม อืมใช่
คนเก่งเยอะมากๆจริงๆในวงการเพลงแล้วก็ในวงการ
อืม
production ในวงการแบบบันเทิงเนี่ยเก่งมากๆแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขายังขาดสปอตไลท์ที่ที่ที่จะไปฉายแสงให้เขา
อืม อืม อืม
ก็ต้องบอกว่า ก็ช่วยๆกันถือว่าช่วยๆกันแล้วก็อยากจะให้ วงการบันเทิงของไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลกได้เร็ว
อืม อ่ะอันต่อไปใกล้จะเปิดกล้องอะไรหรือยังหรือว่ายังวางเป็นโปรเจกต์อยู่การแสดงค่ะ
ๆใกล้แล้วต้องใกล้แล้วแหละ Aquarium Man ต้องใกล้แล้วแหละ
ต้องใก ล้แล้วเหรอ
Aquarium Man late มาสักพักหนึ่งแล้ว
อ๋ออันนี้คือมัน late จากที่เราวางไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมแต่แต่เนื่อง
อืม
ที่มัน late เพราะว่าเรื่องบทด้วย เรายังไม่พอใจกับบทเราอยากให้
อืม อืม
บทมันสำคัญมากๆเลยสำหรับหนังซีรีส์หรือว่าละครอะเพราะว่า
อืมอืม
ถึงแม้จะแสดงดียังไงแล้วบทมันพังมันก็ไม่ได้ทุกอย่างมันต้องประกอบไปด้วยกัน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าต้องใส่ใจกับบทมากๆครับผม
อืม
ก็ ก็แก้หลายรอบแหละแล้วก็อยากให้ตัวแบบ ตัวบทออกมาดีที่สุดครับผมแล้วก็
อืม
cast นักแสดงเนี่ยก็ตัวหลักก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
อืมชื่อเรื่องอันนี้เป็นทางการหรือยังอะชื่อเรื่อง
อะ Aquarium Man ก็ถือว่าทางการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับผม
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็หยุดอันนี้ไปก่อน
อืมเรื่องนี้มิวก็แสดงด้วยไหม
ใช่แสดงด้วยครับ
เอออืมเป็นไงทำไมถึงแบบเป็นเรื่องนี้ยังไง
ก็เหมือนเราไปเที่ยวอควาเรียมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน
อืม
นึกถึงตอนเด็กๆอ่ะเคยเคยไปแข่งรักบี้ที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็
อ่าอ่าอ่า อืม
ไปเที่ยวอควาเรียมที่โอซาก้า
อืม
แล้วก็เฮ้ยมันรู้สึกว่าอบอุ่นมากเลยนะแล้วก็รู้สึกว่ามันดูเป็นแบบดูเป็น family เหมือนแบบเห็นครอบครัวเขาไปกันแฟนไปกันไปกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ยแล้วมันเป็น
อืม
moment ที่ดีมากๆก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากทำ
อืม
ซีรีส์เรื่องหนึ่งที่มีฉากหลังเป็นอควาเรียม
อ่า
แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยในอควาเรียมมีอะไรบ้างนะก็เลยแบบโยงมาถึงเรื่องสัตวแพทย์ที่ทำงานในนั้น
อ่า
ก็เลยจะไปไปโฟกัสที่เรื่องสัตวแพทย์นี่แหละที่ทำงานภายในอควาเรียมครับผมแต่ละคนแบบมีปมของตัวเองอะไรยังไงบ้างอดีตของตัวเองเป็นยังไงแล้วต้องมาเจอปัญหาต่างๆที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเกิดการเติบโตของตัวละครก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่คนดูได้เติบโตไปพร้อมกับตัวละคร
อืม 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 อืมเรียกอืมเรียกว่าเป็นแนวไหนอะ
ก็เลย เป็นแนว slice of life มั้งครับ
อืมไลฟ์
เป็น slice of life แบบ
อะไรอื
เศษเสี้ยวของชีวิต <laughs> Slice of Life ก็
อ่า อืม
ก็เป็นเป็นช่องที่ต่างประเทศเขามีเยอะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยเท่าไหร่
อืมซึ่งเรารับบทเป็นสัตวแพทย์เอง
ใช่เป็นสัตวแพทย์ครับผม
อ่า
รักษาปลาครับ
ปลา
ตอนเด็กๆเรียนชีวะไม่กล้าผ่าปลาครับ
เออ
<laughs> ต้องมาสอนเป็นสัตวแพทย์ครับผมจะพยายามเต็มที่ครับ
อืมอันนี้ต้องไปเวิร์กช็อปอะไรยังไง
ใช่ต้องต้องเวิร์กช็อปกับทีมสัตวแพทย์เลยแบบต้องเรียนพวกใช้เครื่องมือแพทย์ด้วยแล้วก็เรียนรู้พวกสัตว์น้ำพวกนี้ด้วยครับผม
อืม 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 อืมเปิดกล้องเมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็เร็วๆนี้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ให้ได้ฟังกันแต่ว่า
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ อืม
เร็วๆนี้จริงๆเร็วๆนี้จริง
อืมมันเขาเรียกว่ากดดันไหมหรือคาดหวังยังไงบ้างอะทั้งเป็นนักแสดงเองเป็นผู้จัด
ๆอืมครับผม
เองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่กดดันคือ เราอยากได้ผลงานที่มันมีได้ทั้งคุณภาพด้วยแล้วก็เป็นผลงานที่สามารถให้อะไรกับคนดู
อืม อืม
เวลาคนดูเขาดูเรื่องนี้ไปอ่ะเขาจะต้อง get ไอเดียอะไรบางอย่าง
อืม
เพราะว่า ในแต่ละตอนที่เราวางแผนไว้
อืม
บางครั้งในแต่ละปัญหามันไม่ได้มีคำตอบตายตัวหรอก
อืม
ว่าเราต้องการยัดคำตอบนี้ให้คนดูแต่ว่าสิ่งที่ต้องการคืออยากให้เขาได้ไปคิดต่อกันว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา มันจะ สู่วิธีการแก้ปัญหาทางไหนได้บ้างทำไมตัวละครถึงทำแบบนี้นะเพราะการเติบโตหรือเปล่าเพราะการเลี้ยงดูหรือเปล่าเพราะว่าอะไรที่ผ่านมาในชีวิตหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็ต้องรอติดตามดูแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่า
อืม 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 อืมอืม
คนดูจะได้อะไรไปบ้างครับ
อืมตอนนี้เหลือ cast นักแสดงอีกนิดนึง
ใช่ครับผมแล้วก็ทำบทให้เสร็จแล้วก็เริ่มถ่ายได้เลย
อืมหมดหรือยังคะงานปีนี้
ก็ยังครับผมความจริงปีนี้เนี่ยตั้งใจว่าซีรีส์ถ่ายสองเรื่อง
อ่า
ที่ทำเองของของมิสตูนะที่ไม่ที่ไม่รวมกับซีรีส์ที่เราไปเล่นคนอื่นนะ
ของเออเออ เออเออเออ
จะมีจะมีสองเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอาจจะยังบอกอะไรไม่ได้เลยแต่ว่า
อืม อืม
บทอันนั้นก็ค่อนข้างจะไปไวเหมือนกัน <laughs> ครับผม
ไวๆในที่นี้คือยังไง
ก็ไอตัวโครงเรื่องเต็มมาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่า
ครับผมแล้วก็ พอก็เห็นเห็นจากอควาเรียมแมนที่ <laughs> เวลาที่ต้องการบทละเอียดมันต้องแบบแก้เยอะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราเราทำแบบทำ
อืม อืม
process เรื่องการทำบทให้มันเร็วขึ้น
อืม
แล้วก็จะได้มีเวลาเช็คเยอะๆด้วยครับผม
อืมอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ยังบอกไม่ได้
ใช่ครับผมยังบอกไม่ได้เลยแล้วก็ตัวอัลบั้มเต็มเนี่ย
อ่ะ
ก็จะปล่อย คือตอนแรกกะว่าจะปล่อยช่วง quarter ปลาย quarter หนึ่งนั่นแหละแต่ว่าทำไม่ทันนะพูดตรงๆทำไม่ทัน
อืม
<laughs> ก็ก็เลย จะเลื่อนไปปล่อยประมาณน่าจะช่วง quarter สามอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
เพราะว่าอยากได้เพลงที่มันแบบคุณภาพมากๆด้วยแล้วก็หลากหลายแนวด้วยครับผม
อืม
ก็ นั่นแหละเดี๋ยวเพลงเพลงต่อไปก็จะปล่อยมาเร็วๆนี้แต่ว่าอย่าลืมไปฟังทานอสกันก่อนนะครับผม
อืม สามอัล บั้มออกมาแน่
แต่ <laughs> ตอนนี้ขออัลบั้มแรกก่อนอัลบั้มแรกทำไม่เสร็จเลยกะไว้ว่าจะมีประมาณสิบเพลงครับผมแล้วก็เป็นเป็นหลากหลายแนวด้วย
อืม อืมอืม
ครับก็ตอนนี้ก็ไปสี่แล้วเดี๋ยวห้าเนี่ยจะตามมาเร็วๆนี้ก็
อืม อ่ะ
ก็ไปเหมือน spoil ไปเลยไว้แล้วแหละว่าซิงเกิลที่ห้าจะเป็นซิงเกิลที่ผมแต่งเองทั้งทำนองทั้งเนื้อร้องเลยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
อ่า อืม เออเอาจริงๆทำงานวันเว้นวันใช่ไหมตอนนี้
ทำทุกวันเลย
ทำทุกวันเอาเวลาไหนไปพัก
ก็ตอนเลิกงานกันพัก <laughs> ก็เดี๋ยวพอ
อืม
กลับไปไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยครับเพราะว่าพอเลิกงานปุ๊บก็นอนเลยแล้วก็ตื่นมาทำงานต่อแล้ว
อืม อืม
ไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวอะไรพวกนี้เลยครับแต่ก็ไม่รู้สิตอนนี้ก็ไม่ได้
อืม อืม
ไม่ได้อยากไปเที่ยวไหนก็อยากทำผลงานทำงานให้ทันก่อนตอนนี้
อืม
<laughs> งานทำไม่ทันเลยอะ
งานเราเยอะเลย
ครับก็เนี่ยตั้งใจทุกอันแหละมันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้แหละ
อืมแต่งกับงานไป
<laughs> แต่งงานกับงานแต่งงานกับงาน
งานกับงาน
<laughs> เงี้
ทำงานเยอะมีแบบอองๆปะ อ๋อ
โอ้ยบ่อยอะบ่อยจริงๆเมื่อกี้ก็รอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้เมื่อวานทำอะไรนะ
เมื่อกี้รอบหนึ่งแล้ว เออ
ครับก็จะมีมึนๆบ้างครับผมแต่ว่าก็อาศัยการงีบ
อืม อืม
ก็เป็นคนที่แบบเวลาพักก็จะหาเวลางีบครับผม
อืม
แล้วก็ก็ตื่นมาทำงานต่ออะไรเงี้ย
อืมมันต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ช่วงนี้เนี่ยคือที่ผ่านมารู้สึกว่าโหอย่างปีที่แล้วเนี่ยเข้าโรงพยาบาลตั้งสองสามรอบเนี่ยเพราะว่าทำงานหนักเกินก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม
ปีนี้ไม่ได้แล้วต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยก็พยายามพักผ่อนให้มากขึ้น
อืม
แล้วก็จัดตารางงานให้แบบให้ค่อนข้าง คือ balance กับการพักผ่อนของร่างกายครับผมแล้วก็หาเวลาไปออกกำลังกายแล้วตอนนี้ช่วงนี้ก็ฟิตเนสเพราะว่าต้องฟิตหุ่นไปเล่นซีรีส์
อืม แน่โอ้แสดงว่าแสดงว่า
<laughs> เราติดตามนะครับผม ก็ก็มีอย่างล่าสุดก็ถ่ายเสร็จไปแล้วเป็นซีรีส์ของไทย พี บี เอส
อืมอืมอืม
ชื่อซูเปอร์แมนครับ
อืม
โหเรื่องนี้เนี่ยเป็นโครงการของ เป็นซีรีส์ที่ทำให้คนที่ มองไม่เห็นสามารถดูได้ด้วย
อ่า
มันยากตรงที่ สคริปต์จะยาวมากๆเพราะว่าสคริปต์มันต้องสื่อสารให้ให้รู้ว่าเราคุยกับใครอยู่
อืม
หรือว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างกลางวันหรือกลางคืนอยู่นะอะไรพวกนี้เพื่อทำให้เขาสามารถจินตนาการได้
อืม อืม อืม
จากเสียงหรือว่าจาก dialogue อะไรพวกนี้ครับผม
อืม
แล้วก็มันมันยากตรงที่ทำยังไงให้คนที่มองไม่เห็นเขาดูรู้เรื่องแล้วสนุก
อืมอืม
แล้วก็คนที่มองเห็น ดูแล้วแบบกับบทที่เยอะมากๆแล้วดูแล้วยังสนุกอยู่อะไรเงี้ยครับผมมันเลยแบบยากเรื่องการแสดงมากๆต้องแบบไปทำการบ้านมาเยอะมากๆครับผม
อืม อืมการใช้เสียงอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องบอกอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ทั้งการใช้เสียงด้วย ใช่ครับผมต้องแบบมี dynamic
อืม อืม
สามารถบอกอารมณ์ได้แล้วก็สามารถแยกแยะได้เลยว่าเสียงใครเสียงใครอะไรเงี้ยครับ
อืมมันยากกว่าทุกครั้งที่ถ่ายซีรีส์มา
ใช่ ยากยากมากๆแต่ว่าที่รับก็เรื่องนี้ด้วยครับผมเพราะเรื่องไอเดียเรื่องนี้แหละมันทำให้แบบน่าสนใจแล้วก็เรื่องซูเปอร์แมนเนี่ยจะเป็นการโฟกัสถึงตัวละครชื่อแมน
อืม อืมอืม อืม
ครับผมแล้วเขาเขาเขาเป็นคนที่ มีจิตใจที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ด้วยความที่ชอบช่วยเหลือของเขา มันทำให้คนรอบตัวเขาอะรู้สึกว่าเขาแปลก
อ่า
หรือว่าเขาเป็นเขาบ้าหรือเปล่านะ จะโดนหาว่าบ้าตลอด ทั้งการแต่งตัวทั้งด้าน
อืมอืมอืม
mindset
อืม
การแสดงท่าทาง physical ต่างๆเนี่ยจะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันดูแปลกจากคนอื่นจังเลยทำไมถึงคิดอย่างนี้ทำไมแบบบ้าหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยใจความสำคัญคือ
อืม
จริงๆแล้วใครบ้ากันแน่จริงๆแล้วใครแปลกกันแน่
อืม อืม
ภายในเรื่องแมนคือตัวละครที่แปลกเหรอบ้าเหรอหรือว่าคนรอบตัวกันแน่
อืม
หรือว่าใครในเรื่องภายใครในเรื่องนี้เป็นคนที่แปลกหรือความจริงแล้วไม่ได้มีใครแปลกหรอก ความจริงแล้วมันอาจอาจจะเป็นแค่คนทุกคนมีความแตกต่างกัน
อืม
แล้วมีความแบบเป็นปัจเจกบุคคลของแต่ละคนนะก็อยากให้ทุกคนได้ลองดู
อืม อืม
แล้วก็ลองเอาไปคิดดูนะว่าจริงๆแล้วแบบเรื่องความแปลกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืมแล้วแล้วเราแสดงออกมายังไงใน character แมนต่างจากที่เห็นมิวปกติเลยปะ
หู
น่าจะต่างถ้าถ้าฟังจากอันเนี้ยเออ
ต่างมาก ใช่ต่างต่างมากครับเป็นตัวละครที่แบบ
อืม
คือซีรีส์ปกติเวลาผมเล่นน่ะจะชอบได้บทที่แบบมีความอบอุ่นสุขุมนุ่มลึกอะไรประมาณเนี้ย
อ่าเออเออเออใช่
ตัวละครที่แบบมีมีความแบบ perfect หน่อยๆ
อืม
แต่อันนี้จะห่างไกลมากจากความ perfect <laughs> เป็นตัวละครที่ทำอะไรก็ไม่ค่อยรอด character เป็นตัวละครที่แบบทำอะไรก็ไม่ค่อยรอด
เออ อืม
แต่งตัวมันแปลกๆจังเลย
อืม
ท่าทางก็อะไรก็ไม่รู้ไอเดียก็งงๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เลยแบบก็น่าสนใจมากๆอยากให้แฟนๆได้เห็น
เออ
character นี้
เออก็น่าดูน่าดูตาม
ใช่ครับผมต่างต่างจากตัวเองมากๆแล้วก็ต่างจากตัวละครที่เคยเล่นมามาก
อืมได้ดูเมื่อไหร่ กับได้รู้วันหรือยังอ่ะ
ๆได้ดู น่าจะช่วงประมาณกลางปีครับผมน่าจะได้ดู
อืม อืม
ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าก็อยู่ในช่วงแบบตัดต่ออยู่ก็ให้ทีมตัดต่ออยู่ครับ
อืม
แนวทางในการรับงานของ
เออเออเออ
ละครแต่ละเรื่องอ่ะ
รับยังไงดูอะไร
อืม เรื่องเรื่องการรับเรื่องละครอะไรพวกเนี้ยจะดูจากบทก่อนเลยครับผมว่าบทน่าสนใจมากเท่าไหร่แล้วก็สำคัญเรื่องคิวเราเนี่ยแหละ
อืมอืม
<laughs> ว่าคิวเราสามารถว่างไปเล่นให้เขาได้ไหมความจริงก็อยากเล่นหลายเรื่องมากๆที่ติดต่อมาแต่ว่าเนื่องเนื่องด้วยคิวเราไม่ได้จริงๆครับผม
อืม
แล้วก็ค่อนข้างสแกนบทมากๆเพราะว่าเราก็อยากได้บทที่มันมีความท้าทาย
อืม อืม
แล้วเราเวลาเราไปเล่นแล้วเรารู้สึกสนุกอะเพราะว่าถึงเวลาจริงแล้วเวลาการถ่ายละครใช้เวลาเยอะมากๆเลยนะ
อืม
แล้วถ้าเรา เราไม่ได้ชอบบทนั้นแล้วเราต้องไปอยู่กับตัวละครนั้นนานๆก็แบบอึดอัดตายเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราเป็นนักแสดงอิสระก็ก็อาจจะต้องแบบ
อืม
ดูบทดีๆหน่อยครับผม
อืมแต่ดูไม่มีไม่มีเรื่องที่เป็นแนวแบบว่ารักโรแมนติก อะไรอย่างเงี้ยแนวฟินฟินเนี้ยไม่มีเลยนะ
เออใช่
มีปะเออ
เหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยได้รับแนวนั้นเลยครับผม
เออ
ก็เวลามีมาก็ชอบคิวชนนะคิวไม่ได้ต้องขอโทษจริงๆนะครับผู้จัดทุกคนเลยครับผมถ้ามีอะไรติดต่อมาได้เลยนะครับผม
เออ
แต่ช่วยติดต่อมาเนิ่นๆหน่อยนะครับ <laughs> เราจะได้เคลียร์คิวให้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็แบบเสียดายหลายๆเรื่องมากจริงๆเพราะว่าคิวไม่ได้
อืม อืมอืม อืมฝากไว้นะตรงนี้นะครับ
ใช่ฝากถึงพี่ๆทุกคนเลยครับตั้งใจทำงานแน่นอนครับผม ก็ขอบคุณ
อืม
มิลเลียนทุกๆคนนะครับผมขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆที่คอยติดตามและคอยสนับสนุนแล้วก็คอยให้ความรักมิวมานะครับก็อย่างที่บอกไปทุกๆครั้งเลยมันทำให้มิวเนี่ยอยากตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานมาเพื่อตอบแทนทุกๆคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคิดถึงทุกคนมากเลยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพกันก่อนนะครับผมดูแลตัวเองด้วยแล้วก็วันที่ได้มาเจอกันเนี่ยก็จะได้แข็งแรงแล้วก็เต็มที่นะครับผมจะได้
อืม
happy ด้วยกันก็คิดถึงทุกคนมากเลยครับรักนะครับ